นี่แกจะไปไหน ไปแจ้งความมาดิ โดนหลอกเงิน นี่แกฟังก่อน พี่สาวท่านนี้เขาบอกว่าถูกหลอกโอนเงินหนึ่งล้าน เงินอยู่ในบัญชีโจรตั้งนาน แต่แบงก์อายัดไม่ทัน โมโหจริงๆเลย สาวสุดเจ็บใจนะ พ่อเป็นอดีตตำรวจเก่า ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินหนึ่งล้านบาท เงินน่ะยังอยู่ในบัญชีโจรกว่าหนึ่งชั่วโมง แต่ธนาคารน่ะขั้นตอนเยอะอายัดไม่ทัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ตำรวจเกษียณแล้วอ่ะ เป็นคุณลุงอายุเจ็ดสิบ ถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอก แล้วทีเนี้ยลูกสาวคุณลุงอ่ะ เขาก็มาบอกกับตำรวจนะนะ บอกว่าพ่อบอกว่าโทรศัพท์อ่ะ มาบอกว่าถูกหลอกให้โอนเงินอ่ะ ก่อนหน้านี้ช่วงสายแล้วอ้างว่าเป็นตำรวจที่มุกดาหารนะ แล้วทีนี้พ่อโอนเงินไป แก๊งคอลเซ็นเตอร์จึงออกอุบายแสดงตัวตนในแอปอ่ะให้พ่อแสดงธนาคาร แต่พ่อไม่มีแอป แล้วก็กลัวเรื่องถูกแฮ็กดูดเงิน แก๊งคอลเซ็นเตอร์จึงให้พ่อโหลดแอปธนาคาร เมื่อโหลดแล้วอ่ะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็บอกให้พ่อ add ไลน์ ซึ่งก็เป็นไลน์บัญชีปลอม แล้วพ่อก็หลงเชื่อ ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยให้พ่อกดไปในแอปธนาคาร แล้วก็ให้ไปยืนยันตัวตน กว่าจะรู้ว่ามีเงินออกไปหนึ่งล้านเนี่ย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็พยายามจะให้โอนอีก ตอนนั้นนะพ่อรู้ตัว จึงรีบโทรศัพท์มาบอก ตนก็ตกใจมาก จึงรีบเดินทางไปธนาคารกับพ่อเพื่อให้ช่วยเหลือ แต่ธนาคารมาบอกว่าให้ไปติดต่อบัญชีปลายทางของคนร้ายเลย ต่อมาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะ หลังโอนเงิน ตนนะสอบถามทางธนาคารว่าเงินยังอยู่ในบัญชีหรือไม่ ซึ่งธนาคารก็บอกว่าเงินยังอยู่ แต่ไม่สามารถระงับบัญชีได้ เนื่องจากต้องให้ผู้เสียหายคือพ่อของตนนำมายืนยัน โดยใช้บัตรประชาชนเสียบเข้าที่เครื่องของธนาคาร ซึ่งตนก็บอกว่าพ่ออยู่ต่างจังหวัดดำเนินการเองไม่ได้ ทางธนาคารจึงแนะนำขั้นตอนเพื่อมอบอำนาจ แต่กว่าขั้นตอนไอ้ทุกอย่างจะเสร็จนะ ก็กินเวลาเข้าไปทุ่มหนึ่ง ซึ่งธนาคารก็แจ้งว่าเงินหนึ่งล้านออกไปแล้ว ตนนำโมโหมาก แล้วก็เนี่ยทั้งๆที่รู้ตัวเร็วเร่งดำเนินการ แต่ก็ติดปัญหาตรงขั้นตอนของธนาคาร อีกทั้งตอนที่ระหว่างดำเนินการธนาคารอยู่นะ ก็ได้พยายามติดต่อตำรวจไซเบอร์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แต่ก็ติดต่อตำรวจไม่ได้ เพราะรอสายนานมาก พอถึงคิวสายก็ตัดเป็นแบบนี้หลายครั้ง กว่าเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับมา ก็ช่วยไม่ได้ซะแล้วมันเย็นแล้ว หลังเกิดเหตุอ่ะ พ่อได้ไปแจ้งความที่สภ.ศรีเทพ ขณะนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบสวน ขณะที่ทางธนาคารก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ตนไม่รู้เลยว่าตอนนี้เงินถูกกดออกไปจากตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าถูกโยนโอนต่อไปอีกบัญชี ต้นก็อยากจะฝากบอกไปยังตำรวจแล้วก็ธนาคารว่า ทำไมไม่มีมาตรการช่วยเหลือลูกค้า ทั้งๆที่รู้ว่าเงินน่ะอยู่ในบัญชีโจร แต่กลับช่วยเหลืออะไรไม่ได้จนเงินน่ะหายไป โอ้ ฟังอย่างนี้แล้วก็เซ็งเหมือนกันนะ เพราะว่าดูท่าทีแล้วหลายๆคนก็จะโดนแบบนี้ เราก็เคยมีประสบการณ์คนใกล้ตัวโดนเหมือนกันนะ ก็มีบางทีก็ทัน บางทีก็เกือบไม่ทัน อ่ะ มันก็มีเหมือนกัน มันเป็นเรื่องจริง ซึ่งอันนี้ก็อยากจะฝากธนาคารว่า ถ้ารู้ตัวเจ้าของเขาหรือ มันมีอะไรยืนยันได้ เดี๋ยวนี้ อินเทอร์เน็ต หรือว่าการยืนยันก็มีได้หลายรูปแบบ ช่วยๆคนหน่อยเถอะ ถือว่าช่วยๆกัน เพราะไม่ใช่ เป็นเงินของตัวเองบ้างอ่ะ ก็จะไม่รู้สึกกันทั้งนั้นแหละ ถ้าชอบอ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มาพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ